สวัสดีค่ะมาพบกับน้อง YADA ใน ในช่อง YADA Family นะคะ วันนี้น้อง YADA ดูข่าวมานะคะมีเด็กตายบนรถตู้ นะคะ แล้วเวลาติดในรถนะคะเพลงติดในรถหนูจะทำอย่างไรวันนี้น้อง YADA จะมาสอนเต้นเพลงติดในรถหนูจะทำอย่างไรนะคะก็แสดงความเสียใจให้ แม่คุณแม่คุณพ่อ น้องเขาด้วยนะคะ ซึ่งเขาอยู่ปสอง อ่ะ อ่ะพี่อยู่ปสองทับหนึ่งน้องน้องนั่นอยู่ปสองทับสองนะคะโอเคมา มาทำอย่างนี้อ่ะติดในรถ ติดในรถ อ่ะมา หนึ่งสองมา หนึ่ง สอง มา หนึ่งสอง สามอ่ะ ติด ในรถติดในรถ มาแล้วก็ทำอย่างนี้ หนูจะทำอย่างไร อ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม มา มา ติดในรถติดในรถ หนูจะทำอย่างไร อ่ะแล้วก็แบบนี้นะคะทำอย่างนี้ อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ อ่ะอย่ามาหนึ่งสองสาม อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ ต่อไป หนูต้องมีสติมา หนึ่งสองสาม มาหนูต้องมีสติ ติแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ติดในรถติดในรถ หนูจะทำอย่างไร ปิ ปีนข้ามไปปีนข้ามไป ปีนข้ามไปปีนเข้า ปีนเข้าไปปีนข้ามไป ไปที่พวงมาลัยคนขับ ไปที่พวงมาลัยคนขับอ่ะ อ่ะมาทางนี้ปีนข้ามไปปีนเข้าไปอ่ะปีนเข้าไปอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามต่อไป ไป ที่พวงมาลัยคนขับ มา มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะ ไอ อ่ะต่อไปก็ทำเหมือนเดิมติดในรถติดในรถหนูจะทำอ่ะ หนูจะทำอย่างไร อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ หนูต้องมีสติ เปิดประ เปิดที่มาเปิดที่ล็อกเปิดที่รถ แล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตู ดึงให้สุดแรงเลยใจ อ่า เก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวน้อง YADA ขอไปก่อนนะ ค่ะถ้าน้อง YADA ทำอะไรผิดพลาดไปน้อง YADA ก็ กราบขอโทษหน่อยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้น้อง YADA ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้อง YADA ด้วย ให้น้อง YADA ด้วยอ่ะให้น้อง YADA ด้วยอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะพา ไปเล่นกับพี่แปปเปอร์นะคะสี่เฮซีซีซ่าซ่า เดี๋ยวตอนนี้ YADA ขอไปก่อนนะคะ I love you Hi.